โลดู โลอ่ะเอาดีดูดีโลก่อน โล เออเฮ็ดหยังอยู่ โล เจ้ามาเอาดีแน่ว่าสิ มาเอาดีแน่โลไว้โลไว้บอกเฒ่าไว้ บอกเฒ่าโล เอาโลโล มาเอาดีแน่ อันนี้อ่ะ อันนี้ อ่ะ เออมาเอาดีแน่เฒ่าเอ้ย มาเอาดีแน่ มาเอาแน่ บายบายบอกไว้บอกเฒ่าดู เอ้า โอ้ ลมก็ไปลูกลมก็ไปลมกับเฒ่าเฒ่าบ่ ผู้หนึ่งนะจับขา อยากรับแล้วจับขาแล้วอยากรับโลด บ่ ผู้หนึ่งนะตบ ขาโอ้ย จักแม่นได้มีแต่ผู้คักๆไผหายไผหายล่ะ คือบ่ได้มีไผหายจ้ะลูก ฮะ บ่ บ่เว้าแรงก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้เว้าแรงแล้วหายบ่หือ บ่ เว้าดังก็บ่ได้บ่ หายโลดบ่เดี๋ยวนี้บ่ หือ โอ้ย โอ้ย ที่น้องสินอนลูก เฮ็ดใส่น้องนะ เบิ่งล่ะ เฮ็ดหยังตีน้องนะหือคอยเด้อลูกเด้อคอยบายน้องเด้อ อีหล่าคอยบายน้องเด้อ คอยบายคนน่ะ เออจีน่าน้องนี่นะบ่ได้เบิ่งชีหน้าน้องจักดีน้องให้อยากให้หยอกบ่ลูก อยากให้เอื้อยดอกอยู่บ่ลูกฮะ บ่ให้หยอกอยู่ บ่บอกอ้ายโอ้ให้เอื้อยหยอกเนาะ นี่เอื้อยจักตีนอยู่นี่ ยิ้มเฉย คอยบายเด้อลูกเด้อคอยบายน้องเด้อ คอยแพงเด้อ บายน้องแฮงเด้อคอยบายเด้อลูกเด้อ แพงกันเนาะเอ็มเนาะแพงกันแหละเนาะลูกเนาะ ไอ้จิแพงกันบ่แพงบ่แพงน้องบ่ลูก นี่แพงน้องบ่อีหล่าแพงน้องบ่คอยแม่บอกให้คอยคอย ป้อนกันป้อนกัน โอ้ยตาไดย้อนนี่ เห็นอะไรเอ้าอีแม่บ่จับ ชิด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  ค่าละบ่ ค่าละบ่ แน่ แน่ แน่ค่าบัดนี้ ย่านบ่ ลง ลง อืม อืม เป็นอะไรแบบนี้ โอ้ยขี้เดียดได้สุดนี่ เอ้ยยกโป๊ะเยี่ยมเยี่ยมนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมดูเยี่ยมดูเยี่ยมก่อนลูกเยี่ยมให้แม่เบิ่งก่อน ไว้ไว้ บีแข่งหะนะ โอ้โหบีแข่งหะนะ ปุงหะนะ คือซ้ำๆลูก แรดนะลูกนะ แรดนะ เอ็มลูก เอ็ม เอ็มเอ้ยเห็นยังเดียวมันยกขาสูงแต่ลูก ไอเอ็ม เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง พ่อยมาหนกขาสูงแต่นี่ฮะ มามาหยกขาสูงแต่นี่ฮะ ยายหลินโทรศัพท์แม่ มึงรู้น้องมันเบิ่ง น้องก็ปูดหน้าตัวเอง นี่วิ ไพ่สิบดวนฮะ บ่ เอาเช็ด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 เอาสิเข่ามายังจะนำแมวไปเล่นน้ำ เอาดิลูก เอามาแต่มงนะ ขังตัวเองก็เป็น ขังตัวเองไว้ก็เป็น ดีดีลูก ได้ เอ็มห้องเอ็มดูเอ็ม เอ็ม ให้ห้องน้องก็เป็น โอ้เหยียดขา อันดู ยังหรอก หน้าใหญ่ เอ็มมองเอ็มดูลูกเอ็ม อย่าสลัดน้อง จุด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 อยากนมแฮะ อยากนมมา หลับทั้งเอ้ยหลับทั้งน้องเฮ้ย ให้กันนอน น้องกันนอน น้องหน้าใหญ่กันนอน โอ้ เอื้อยมันมางเครื่องแล้วลูก ดูดูโอ้มันเห็นมันสะหมดเลย มันสะหมดเลย น่ะมันสะของหลินมือเลยเนาะ อีเอื้อยนี่เนาะ โอ้ย อีเอื้อยบ่งามนี่เนาะ <laughs> ฟังเลย